วิวสวยมากเลยค่ะ
นี่นั่งติดทะเลเลยนะ ดูสิ
วิวสวยมาก
ดูสิ จานแรกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็น ribeye steak ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้พิเศษมาแล้วเป็น Infinity Special นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Surf and Turf
ใช่ค่ะ เป็นเซต
Surf ก็คือทะเล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
ยกหน้าที่ให้แม่พูด
อินเตอร์คอน
Intercontinental พัทยาค่ะ
พัทยาค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเท่าไหร่เกือบสองทุ่ม
ดึกแล้ว
เพราะว่าเราต้องรอป๊าไปทำงานไงกว่าจะเสร็จกว่าจะมาถึงพัทยาใช่ไหมก็เลยดึกเลย แต่ตอนนี้เรายังเรามาเช็คอินที่ club lounge เลยค่ะ เพราะว่าห้อง
ทำไมอ่ะ
ห้องที่เราอยู่มันจะเป็นห้องแบบคลับมีเป็น club lounge ห้องคลับอ่ะ มันก็จะแบบว่าเวลาเช็คอินเราก็มาเช็คอินที่คลับเพราะมีน้องเขาให้สั่งเครื่องดื่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูเครื่องดื่มที่เราเริ่มเสิร์ฟตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม
เครื่องดื่มที่เสิร์ฟทั้งวันจะมีพวกชากาแฟต่างๆ มีนมต่างๆ มีช็อกโกแลตเย็นร้อน มีน้ำผลไม้น้ำผลไม้ส้มสับปะรดแอปเปิ้ลฝรั่ง
ป้า นอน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 
น้ำอัดลมต่างๆ แล้วก็น้ำดื่มน้ำเปล่า จะเอาน้ำอะไรดีจ๊ะ เอาน้ำส้มแล้วกัน
นี่ใครมากินได้คะ
ฮะ
ใครที่สั่ง
คนที่อยู่ห้องคลับอ่ะ คือมันจะเรียกว่า level club อ่ะ มันจะสามารถเข้าคลับเราได้
ไฮโซ
ก็จะแพงขึ้น แต่ว่าสามมี facility ตรงนี้ให้อะไรอย่างเงี้ย
กินกินได้ไม่อั้นนะคะ
ก็เปิดเสิร์ฟใช่เสิร์ฟได้ตั้งแต่เสิร์ฟตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มใช่ไหมเมื่อกี้น้องบอกแล้วก็ แล้วก็มีขนมให้ด้วย เช็คอินเรียบร้อยนี่ได้ห้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ที่คลับเราเนี่ยเรายังไม่สั่งอะไรดื่มนะคะ เพราะว่าเราจะมากินข้าวที่นี่ห้องอาหาร Infinity ค่ะ
ใช่ค่ะแต่
ที่ชั้นสอง
แต่เด็กจะสงสัยว่าทำไมสระว่ายน้ำมันแปลกจังเลย
ไม่ใช่ นี่มันเป็นแบบน้ำตกประดับ ไม่รู้มันมืดแต่ตอนนี้มืดละมามืดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เห็นกันป่ะไปกินข้าวกัน
วิวสวยมากเลยค่ะ
นี่นั่งติดทะเลเลยนะ ดูสิ
วิวสวยมาก
ดูสิ
นะ
นั่งติดทะเลเลย
ไม่เห็นเลยเลย
แปว <laughs> มันมืดแล้ว นี่ นี่นี่สั่งอาหารเขามีไฟมาส่องด้วยค่ะ
เอาเอาเอาไฟส่องวิวไหมคะ
ไม่ได้อย่าอย่าเดี๋ยวรบแสงรบกวนคนอื่นเขานั่งโรแมนติกกันอยู่ห้องอาหาร Infinity นะคะ อยู่ในโรงแรม intercon พัทยาเนี่ยแหละค่ะ จะทานอะไรดี
อินอินเหมือนกันเลยค่ะ
อันดับแรกขนมปังมาเสิร์ฟแล้ว อย่างที่บอกว่าอาหารฝรั่งใช่ไหมเขาชอบเสิร์ฟขนมปังมาตัดกำลังก่อน
ใช่
แต่ว่าขนมปังนี่เขาน่ารักมากเลยอ่ะ มันมี
ในข้างในมี
มะเขือเทศน้อยแปะอยู่ แล้วน้ำนี่เป็นอะไรนะปังเขาเรียกว่าอะไร
เออ
balsamic ไม่ใช่อ๋อไม่มันเหมือนแบบน้ำมันมะกอกอะผสมอะไรสักอย่างแล้วเอาขนมปังไปจิ้ม
มะกอก
ซึ่งเขาฝรั่งชอบกินกันอะปาว่าอร่อยไหม แม่ก็ไม่ชอบเนาะกินขนมปังเปล่าๆดีกว่าอ่ะชิมเลยพิมพ์ชิมเลย
ชิมนะคะ
เนี่ยมันจะเป็นเดี๋ยวแม่จิ้มให้ดู มันจะเป็นเหมือนน้ำมันมะกอกเลยเนาะ แล้วข้างล่างอ่ะมันจะเป็นข้นๆ ไม่รู้เรียกอะไรอ่ะ จิ้มไปเนี่ยมันจะได้แต่น้ำมันนะ ขอยิ้มคนก่อน <chuckles> คนก่อนได้ไหม นี่เป็นน้ำมันเห็นไหม ไม่มีรสชาติ <chuckles> กินไปเป็นนั้นเอง แต่ขนมปังอร่อยดี เดี๋ยวกินขนมปังก่อน
อืม
แต่เราจะกินขนมปังนิดเดียวนะคะ เพราะว่ามันจะตัดกำลังเรา อืม อันเนี้ยมันต้องจิ้มให้ถึงพื้น แล้วมันจะเปรี้ยวๆ ไอ้น้ำจิ้มมันเนี่ยค่ะ เป็นไง อร่อยไหม
จืด
จืด <chuckles> จานแรกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็น ribeye steak ค่ะ เราสั่งแบบ medium well คือไม่สุกมากนะ สุกเกือบเกือบสุก
สุกปานกลาง
เออ
ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยสั่ง
ง่าย คนส่วนใหญ่ชอบกิน medium rare
พอป้าสั่ง medium well มักจะมาเป็น medium rare
medium rare แปลว่าดิบดิบเยอะนะคะ
ชิ้นนั้นนะคะแต่ต้องหั่นเป็นชิ้นย่อยอีกทีนึง
เฮ้ยบิดของค่ะ
มากินไปเลยแล้วกัน
อืม ทั้งนี้ค่ะ
อืม
เป็นไงคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่ของแม่มาแล้ว มันคือปลาหิมะค่ะ อันนี้ปลาหิมะ ปลาหิมะ grill แล้วก็จะมีซอส มี อ่า ที่มันเป็นซอส เดี๋ยวหมุนให้ดูก่อน หอยตลับ แล้วก็จะมีเป็นมันบดอะไรอย่างงี้ค่ะ
ต้องจิ้มซอสด้วยนะคะอร่อยมากเนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่ม
อร่อยมาก
น้ำแม่สั่งเป็น Berry Beach นะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดเป็นเหมือนน้ำเบอร์รี่รวมอ่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ดำๆข้างล่างนี่ อ๋อ ลูกบลูเบอร์รี่ ชิมก่อน อร่อยมาก อ่ะ ปลาหิมะนะคะ อร่อยนุ่ม ปลาหิมะก็จะนุ่มละลายอยู่แล้ว อร่อยค่ะ
ระวังนะคะซอสมันจะหยด
ระวังร่วง อืม ใหญ่บ้าง
อืม
นุ่มเหรอ
เนื้อนุ่มมาก
นุ่มมาก
นุ่มมากดีดีดี
เนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม แต่ว่ามันมันจะเยอะนิดนึงค่ะโอเค
เขาเรียกว่าเมนูอะไรนะคะอีกทีหนึ่งอันนี้
Rib eye ค่ะสเต็ก
ribeye steak อ่าถ้าใคร
ไอสเต็ก
เป็นคอสเต็กนะคะ มากินที่ห้อง Infiniti ก็ขอแนะนำเลย
มาเยอะเลยแบบว่า อร่อยมาก
อันนี้ แต่แม่ไม่กินเนื้อก็เลยไม่รู้ว่าอร่อยยังไง แต่พ่อลูกขอการันตีค่ะ
ชิมไหมคะแม่
แม่กินไปไม่เอาแม่กินปลาหิมะ
อืม
นี่ค่ะ อันนี้พิเศษมาแล้วเป็น Infiniti Special นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Surf and Turf
เป็นเซต
Surf ก็คือทะเล Turf ก็คือบกนะ ก็คือเซตเนี้ยจะมีเป็น lobster แล้วก็สเต็กเนื้อค่ะ น่ากินมาก แล้วในเซตก็จะมีเป็นข้าวโพดย่าง มีสลัดด้วย แล้วก็ตรงนี้จะมี
น่ากินมาก
ซอสต่างๆ
น่ากินมากล็อบสเตอร์
น่ากินมากไม่รู้จะเริ่มยังไงดีเลยอ่ะ เริ่มไม่ถูก
ล็อบสเตอร์ก่อนไหมคะ
อืม lobster ก่อนเหรอ อ่า
น่ากิน <gasps> น่ากินมาก
กล้าม lobster นี่ ขอกินกล้ามก่อนนะคะ ดึงออกมาเลยค่ะ ชึบ นี่ โอ้โฮ
ดึงยังไงอะคะ
แม่ดึงปุ๊บแล้วมันก็ออกมาเลยอะ อุ๊ย ของหนูกล้ามใหญ่กว่าแม่
แม่
ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนิดหนึ่งนะคะ
Oh my gosh
อุ๊ย อุ๊ย น่ากิน แล้วทำไมของหนูมันใหญ่กว่าของแม่นะ อ๋อ แบบสองข้างมันไม่เท่ากันไง มือ มือขวาใหญ่กว่ามือซ้ายงี้ใช่ไหม อา เชิญนะคะ
เด็กจิ๋วจะชิมเลยนะคะ ไม่มีซอสซีฟู้ดอะไรจิ้มนะคะ
นี่ไง มันไม่มีน้ำจิ้มซีฟูด แต่มันมีอะไรไม่รู้มาหลายอย่างมากเลยอะป๊า
นะคะเด็กจิ๋วขอลองชิมแบบไม่จิ้มก่อนนะคะอืม
อร่อยไหม?นี่
อร่อยมา
แม่ก็ได้แล้ว
ก
แม่ชิมแบบไม่จิ้มบ้าง
อร่อยมาก ลองจิ้มดูนะคะ
อืม อะไรเป็นน้ำจิ้มอะไร อืม สด ๆ ๆ อร่อย อันนี้อะไร น้ำจิ้มอะไร?
อันนี้เป็นน้ำจิ้มเนื้อค่ะ
อันนี้ครีม น้ำจิ้มเนื้อเหรอ อ๋อ น้ำจิ้มของสเต็กอันนี้ใช่เปล่า อันนี้เป็น ครีม ๆ อะ ไม่ได้เลย ต้องเอาน้ำจิ้มซีฟูดถึงจะอร่อย เหมือนเขาอบด้วย มีซอสด้วยใช่ไหม
ชีส
จิ้มมาเลยหรือเหมือนกับเอาจิ้มมาที่จานเลยอะ ได้ไหม?
ฮะไม่ไม่ได้
เออได้ๆ ๆ ๆ อันอย่างงั้นก็ได้
ไหนชิมนะคะ
แม่เอามาเลยนะ
อืม
อร่อยเหรอ?
อร่อยมาก
นะ นี่มันต้องดึงออกมาเป็นเนื้อแบบนี้เลย เห็นไหม เดี๋ยวแม่กินครึ่งเดียวพอ เพราะแม่จะแบ่งให้ป๊าด้วย สงสารป๊า เดี๋ยวป๊ามัวแต่ถ่ายไม่ได้กิน อร่อยมาก แม่ว่าอร่อยนะอร่อย้มาก
โอ
อร่อยไหม? ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย ร้านเนี้ยมันหวาน
อร่อยมาก
ไม่ต้องจิ้ม แต่แม่ว่าจะลองจิ้มอันนี้ดู
อร่อยมากค่ะเดี๋ยวขอข้าวโพดนะคะ
ได้ค่ะ อะ ชิ้นที่แม่หั่นไว้ให้ป๊าหายไปไหนแล้วอะ
อ้าวอ้าว
แม่เผลอกินเข้าไปแล้วเหรอ ไม่มีแล้วอะ หรือมันตก มันไม่น่าตกนะ
อืมอร่อยมาก
หายไปไหนอะ อ๋อ ก็กินไปชิ้นหนึ่งแล้วบอกอร่อย แล้วหั่นครึ่งให้ป๊า แล้วก็จิ้มไป แล้วก็บอกว่าจิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็กิน
อ้าว
เออ
อ่ะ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 
เหลือ
อันนี้อีก
เหลือ เหลือผิว ๆ อะ เดี๋ยวแคะให้
ได้เดี๋ยวให้ค่ะ
น่าสงสารนะ
สงสารตา
<chuckles> ขอโทษ
ลองกินสเต็กนี้บ้างนะคะ
อะ
อันนี้เป็นสเต็กวากิวนะคะ
จะไม่เหมือนจานแรก จานแรกเป็น Rib eye ใช่ไหม จานนี้เป็นเนื้อวากิว
Ribeye จริงอะป้าชอบ
ส่วน
ribeye ออสเตรเลียมากกว่า
อ๋อ พิมชอบอันไหน?
แต่นี่มันแทรกเยอะนะนุ่ม
อืม อันนี้อร่อยมาก
อ้าว อร่อยกว่าจานแรกอีกเหรอ?
อร่อยกว่าจะแรก
ไอ้สองคนนี้สายเหนียวจริง ๆ วากิวมันจะมีแบบมันแทรก ๆ อย่างงี้เหรอ?
อืม
อันไหนอร่อยกว่ากัน นี่ อันนี้
อร่อยมากค่ะ
แต่ป๊าชอบ Rib eye มากกว่า อา ในความเห็นไม่ตรงกันแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มมากเลยนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
หมดเรียบทุกสิ่งอย่าง อันนี้จะเป็นซากของ ล็อบสเตอร์ นะคะ ที่เหลือเนื้อว่า เนื้ออันใหญ่ไปแล้วหมดแล้ว
ป๋ากิน
อ่า ปลาและลูก แล้วก็ริบอายหมด
ใช่เด็กกินเลย
ก็คงเหลือขนมปังนิดหน่อย
นี่จิ๋วแทข้าวโพดคนเดียวหมดเลยค่ะ
อุ๊ย กินข้าวโพดย่างอะ กินข้าวโพดย่างไปหมดอัน
อร่อยมาก มันมีซอสมันด้วยค่ะ
อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้านี่เรายังไม่เข้าห้องเลยนะตั้งแต่มาเนี่ย ยังไม่เห็นห้องเลย
มัวแต่กิน
มัวแต่กินไป เดี๋ยวเราไปเข้าห้องค่ะ
ไปไปดูห้องกัน อันนี้เด็กอยากรู้ว่าเขามีไว้ทำไมคะ
อบไว้ประดับ ตรงนี้คือบรรยากาศดีมากนะคะ ที่ Infiniti คือตรงนั้นเป็นทะเล
ลมแบบลมพัด
มีลมพัดเย็นสบาย แล้วก็ถ้ายังไม่มืดแบบมานั่งตอนเย็นๆ แบบโพลเพลโพลเพลน่าจะสวยอะ
โอ้ยน่าจะสวยนะคะ
แต่เราดันมามืดตื้อๆไปแล้ว
น่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะคะ
อันนี้เป็นเป็นทิศอะไรคะ
จะเป็นทิศตกครับ
อ๋อพระอาทิตย์ตก อ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดเย็นๆนะสวยอะ เป็นเพราะว่าเนี่ยปาเลิกงานช้า ถ้าปาเลิกงานเร็ว
ใช่เราอาจจะได้ดู
เราก็จะได้เห็น ใช่